รีวิวเครื่องเล่น ซี ดี วิทยุแล้วก็ Line In นะครับ เป็นยี่ห้อ Toshiba นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลย โมเดล ที วาย ซี สองห้าศูนย์ นะครับ เครื่องจะมีรอยบ้างนะ รอยขีดข่วนนะครับ ตามนี้นะฮะ มีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะฮะ ตัวนี้มีช่องใส่ถ่าน ใช้ถ่านทั้งหมด หก ก้อน ถ่าน สอง เอ นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ใช้ไฟ แล้วก็มีที่ห้อยผนังนะฮะ นะครับ สำหรับติดผนังได้เลยสำหรับตัวนี้ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเริ่มต้นนะฮะ กดปุ่ม power นะครับ เสียบปลั๊กกดปุ่ม power นะครับ โหมด ซี ดี ฟังก์ชันก็จะมี ซี ดี กดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น line in ในในปุ่ม ซี ดี นะฮะ กดอีกรอบหนึ่งเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตั้ง sleep ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที คือตั้งปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยว test ระบบ ซี ดี นะฮะ ซี ดี รองรับ Audio Disc นะครับ ตัวนี้ไม่ได้รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ แผ่นก๊อปแผ่นลอยอ่านปกตินะครับ ใช้ไฟบ้านเรานะฮะ อ่านเร็วนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ส่วนพวกนี้จะเป็นพวกฟังก์ชัน พวก Replace พวก random ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกเมมคลื่นวิทยุนะฮะ ตัวข้างก็จะเป็นอย่างนี้ ฝั่งนี้เป็นหูฟังเซลปกตินะ ระบบสตูดิโอแล้วก็ line in นะครับ อันนี้ Next Tag นะครับ อ่านเร็วฮะนะฮะ แผ่นก๊อปแผ่นลอยอ่านปกตินะครับ ระบบสตูดิโอซ้ายขวานะ Volume max อยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ สำหรับ volume นะครับ นะครับ หัวอ่านสภาพดีอ่านเร็วนะครับ ต่อไปเป็นระบบ Line In นะฮะ Line In ก็กดคำว่า ซี ดี อีกรอบหนึ่งก็จะไป Line In นะครับ จะขึ้นว่า Line In แล้วก็เสียบสายเป็นสาย เอ เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับ สายออก สามจุดห้า แล้วเปิดอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาฟังได้นะครับ สามารถเอาไปทำต่อเป็นเครื่องรับบลูทูธอะไรต่างๆได้นะ
Never really know what's going on.
นะครับ ต่อโทรศัพท์เปิด YouTube หรือ ว่า
Look at me sometimes like all you want to do is run.
เอาพวกหางปลาบลู ทูธนะฮะมา ใช้ได้ ประมาณนี้นะฮะรีวิวคร่าวๆนะครับ ต่อไประบบวิทยุนะฮะ ตัวตรงกลางนะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น เอ เอ็ม นะฮะอันนี้ เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์นะรับได้ปกตินะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับนี่ฮะ นะครับรับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเลยนะครับที่คลื่นบ้านเรานะครับ ล็อกคลื่นอัตโนมัตินะครับ
I tried my best to feed her.
เวลาเจอคลื่นจะหยุดเองนะครับ นี่นะล็อกคลื่นอัตโนมัติเลยนะครับ
จะมีคนเข้ามาช่วยเยอะมากเลยครับ
เมมคลื่นกดค้าง
ก็คือว่ามันก็มียอมยอมรับว่าเรา
นะฮะมันก็จะโปรแกรมให้นะครับการเมมคลื่นตามตัวเลขเลยถึงห้าฟังก์ชัน
รับน้อม น้อมรับความ นะครับก็คือว่าจะมาพัฒนาและปรับปรุงให้
ก็จะเมมให้ ส่วนจะมาหาคลื่นก็มากดตรงนี้ได้เลยอย่างเมมเมื่อกี้นะครับ
เพราะบรรทัดทองเราเราเราเนี่ย
ที่เมมเมื่อกี้นะครับ
เวลา
นะครับ สามารถเมมคลื่นได้นะครับ ระบบสตูดิโอนะครับขึ้นไประบบสตูดิโอเลยนะครับ
อะไรเงี้ยแต่ตอนศุกร์เสาร์อาทิตย์วันไหนว่างๆก็อยากจะไปนอนบ้านชานเมืองเล็กๆสักหลังนึงอะไรเงี้ย นะก็เริ่มไปดูด้วยกัน
ประมาณนี้นะครับ หัวอ่านสภาพใหม่สวยนะครับ
ไปขับรถดูที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะคนเรามีความฝันร่วมกันมัน
โอเคครับก็จบการรีวิวครับขอบคุณครับ
มันโตมันโต